เล่าด้วยโทนเสียงน่ากลัวและหลอน ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าของบ้านร้างแถวปทุมธานี บ้านห้องกระจกที่ว่ากันว่ามีวิญญาณเจ้าสาวสิงอยู่ ฟังดูน่าขนลุกใช่ไหม เขาว่ากันว่าเมื่อหลายปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆาตกรรมในชุดเจ้าสาว ภายในห้องกระจกของบ้านหลังนั้น ใครที่กล้าเข้าไปแล้วส่องกระจก จะเห็นภาพสะท้อนของเจ้าสาว ยืนยิ้มเย็นๆ อยู่ตรงมุมห้อง อย่าไปนะแก เขาว่ากันว่ากระจกมันสั่นเองด้วยนะ เหมือนมีอะไรพยายามจะออกมา เพื่อนฉันเตือน แต่ฉันไม่เชื่อ ฉันอยากเห็นกับตาตัวเอง คืนนั้นฉันแอบเข้าไปในบ้านหลังนั้น บรรยากาศมันวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ฉันเดินเข้าไปในห้องกระจก แล้วก็ส่องกระจก ตอนแรกก็ไม่มีอะไร แต่แล้วฉันเห็นเงาของผู้หญิงในชุดเจ้าสาว ยืนอยู่ตรงมุมห้องจริงๆ รอยยิ้มของเธอมัน ฉันรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ทันใดนั้นกระจกก็เริ่มสั่น แรงขึ้น แรงขึ้น เหมือนมีใครพยายามจะทุบมันออกมา ฉันกรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งออกมาจากบ้านแทบไม่คิดชีวิต ใครที่อยากลองดี ฉันเตือนแล้วนะ อย่าหาว่าฉันไม่บอก